ใส่หมึกเดียว ใส่หมึก
สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผมจารย์หลอดพาลุยครับผม มื้อว่างๆครับผม ว่างก็มาสู่บาวันครับผม ครับ ออกล่าครับ ยิงปลาครับผมท่านผู้ชม พบพ้อกันอยู่ไม้เด้อครับผมท่านผู้ชม ว่าสิโชคสิมานบ่ครับ มื้อนี้ ถึงไม้แล้วครับผมท่านผู้ชม ไม้คลองธรรมชาติครับ มื้อนี้ก็มายิงปลาครับผม มื้อใดทีมงานว่างก็สิไปหาเลาะต่อครับหาเลาะตีต่อครับผม ต่อหัวเสือครับ มื้อใดว่างๆกับทีมงานครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้มายิงปลาครับผม ไม้คลองธรรมชาติครับ ปลานิล ปลาคอคือสิ ขึ้นมาดีนะครับ มาลองมันครับผมท่านผู้ชม ลุยกันเลยครับ ลอยเลยขนาดเลยครับผมท่านผู้ชม ขึ้นเนื้อน้ำเลยครับ ใส่งามก็ได้ ดุนตัวไม้ครับ ครับผมท่านผู้ชม อยู่แล้วครับ ปลานิลครับผม นะครับ ท้ายน้ำมาท่านครับผมท่านผู้ชม นะครับ อยู่ครับอยู่ครับ ใส่สวยครับผมท่านผู้ชม นะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม ครับ ครับผม เอาไปครับมาแล้วอุ้ยขาอย่างเนาะ ครับ โอ้ ขาอย่างเนาะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าอยู่แล้วครับ ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ลงเอาแล้วครับตานี่ครับผม ท่านผู้ชม ครับมาแล้ว ผม ครับ ลงเอาก่อนครับผม ยังไงครับ ใส่โล่ครับ นะครับผม โอ้โห โอ้โหครับ ครับ มาแล้วครับมาแล้ว ครับ สวยเลย ยังไงครับ ครับผมท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมแต้มแรกครับผม กดท้ายนะมาท่านครับ ปลาลอยครับผม ใส่โล่ครับ ปลานิ่นครับผม ปืนผาไม้ตาลครับผม เหตุการณ์เลยครับ มานตลอดครับผม เราลุ้นแต้มต่อไปครับผมท่านผู้ชม โอ้ยครับ มาถือครับผมท่านผู้ชม เสียดาย ออกมาเลยยังไงเลย ยังไงยังไงครับ อยู่ครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้ว รุ่น ปิ่งครับรุ่นปิ่ง รุ่นปิ่งพอดีครับผมท่านผู้ชม รุ่นปิ่งรุ่นปิ่ง ปิ่งครับรุ่นปิ่ง ครับครับ ครับมาแล้วครับ สวยๆครับ เกือบรุดครับผมท่านผู้ชม จำนี้ครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม ใส่ปิ้งเกลือครับผมท่านผู้ชม ใส่ปิ้งเกลือครับ บ่ถือครับผม อยู่แล้วครับปลาคอครับ คอใส่สวยครับผม โอ้ยครับ มาแล้วครับ ครับ ใส่สวยครับ เอาเลยครับ คอครับ ใส่เจ็ดแปดขีดครับเกือบโลครับเอาพูดเอา เอาเอา ครับ ครับ โอ้โหครับผมท่านผู้ชม ยอดเลยครับ พากันกลับแล้วครับผมท่านผู้ชม ได้เวลาสิไปรับลูกแล้วครับ ได้เวลาไปรับนักเรียนแล้วครับตาเนี่ย รอชมแต้มร่วมอยู่บ้านเด้อครับท่านผู้ชม แต้มร่วมสิได้จักแต้มครับผม ครับผมมาชมแต้มร่วมครับ บาวัน นี่แต้มหนึ่งครับผมปลาคอครับ
มาส้มของจานหลอดครับ แต้มของจานหลอด
รุ่นครับผมรุ่น
โอ้ ปลาคอใหญ่พี่น้อง
ครับผม ปลาคอแต้มหนึ่งครับปลานิ่นสองครับ
นี่สอง
แต้มร่วมมือนี่สี่แต้มครับผมสองคนครับผมกับบาวันครับ สุดยอดเลยครับ มันมันครับมือนี้ ก็ได้อยากได้กินครับ ถ้าถือใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมจารย์หลอดพาลุยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อครับคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ ผมกับปาวันขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ